คุณเคยเห็นคนที่เขาปลอมไข่ไก่ไหมที่เป็นไข่ไก่ปลอมอ่ะคุณเคยเห็นไหมคือมันปลอมเนี่ยคนที่ลอกเลียนมันฉลาดในการปลอมมากมันปลอมเหมือนกันเป๊ะคุณดูไม่ออกหรอกมันแท้หรือไม่แท้อย่ามาคิดไปเองนะคะว่ามันก็เหมือนกันเปลือกมันอาจจะเหมือนบรรจุภัณฑ์ข้างในมันก็อาจจะเหมือนแต่น้ำยาข้างในคุณจะรู้ได้ไงว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือนจริงไหมถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงอันตรายจากการไปซื้อของปลอมนะคะของลอกเลียนแบบเจือปนสารเคมีเจือจางยาซื้อของแท้เถอะค่ะมั่นใจได้เลยว่ากินทุกครั้งปลอดภัยและสุขภาพดีแน่นอนสวัสดีค่ะครูผิงจากเพจรีวิวยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการซื้อสินค้าอย่างไรให้ได้ของแท้ 100% นะคะและเลขทะเบียนยาปัจจุบันมันเลขอะไรกันแน่และตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาขายกันที่ขวดละเท่าไหร่นะคะวันนี้มีคำตอบแน่นอนเดี๋ยวอีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เทคนิคการซื้อโหย่งเหิงอย่างไรให้ได้ของแท้เนี่ยดูไม่ยากเลยนะคะนี่เลยกล่องที่คุณเห็นอยู่ข้างๆนี้ก็คือเป็นสินค้าที่ครูผิงเองเนี่ยซื้อตรงจากโรงงานผลิตสินค้าและบอกเลยว่าเขาขายราคานี้เท่านั้นนะคะทั่วประเทศไม่มีขายต่ำกว่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะคะว่าเขาบรรจุมาอย่างไรนะคะนะเรามาดูกันเลยเวลาครูผิงซื้อเนี่ย ทุกครั้งนะคะถ้าเป็นของแท้ 100% เนี่ยจะมีใบเสร็จนะคะที่เป็นรหัสชื่อของเราเพราะว่าครูผิงเป็นตัวแทนใช่ไหมเดี๋ยวครูผิงเนี่ยจะขึ้นภาพให้ดูข้างๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อ ของแท้ 100% เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะต้องมีใบเสร็จ ออกมาทุกครั้งนะคะ ต้องมีใบเสร็จที่เป็นลักษณะตามตัวอย่างเนี่ยมาทุกครั้งถ้าสมมุติว่าคุณไปซื้อที่ไหนก็ตามแม่ค้าอ้างโน่นอ้างนี่ไม่มีใบเสร็จเนี่ยที่ออกมาจากบริษัท Joy and Coin และมีรหัสสินค้ามีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายถ้าไม่มีนะคะการันตีได้เลยว่าคุณอาจจะกำลังซื้อของปลอมและของปลอมถ้าสมมุติว่ามันเป็นแค่สินค้าที่เราเอามาหิ้วเอามาถือเราไม่ได้กินเข้าไปในร่างกายมันก็ยังโอเคไงแต่คุณคิดดูนะคะถ้าคุณไปเสี่ยงไปซื้อกับพวกที่แบบอาจจะเจือปนสารเคมีหรือเจือจางยามาถ้าคุณกินเข้าไปไตคุณอะมันพังแน่นอนนะคะต้องระวังนะกินไปแล้วเนี่ยแทนที่จะสุขภาพดีถ้าคุณไปซื้อของที่มันไม่ใช่ของแท้เนี่ยร่างกายของคุณอาจจะเสื่อมโทรมแล้วก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะคะได้ของแท้ 100% เนี่ยใบเสร็จจริงๆแล้วมันมีหลายหน้าตาเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะออกจากบริษัท Joy and Coin มันจะมีเลขนะคะประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ แล้วก็ราคาสินค้าอย่างชัดเจนเลยและราคาสินค้าปัจจุบันเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะขวดเล็กณราคาปัจจุบันราคาสมาชิกเนี่ย800 บาทนะคะราคาสมาชิกนะราคาปลีกทั่วไปที่ไม่ใช่สมาชิกก็850นะคะอันนี้ก็คือให้คุณเห็นภาพเลยนะคะและเลขทะเบียนยาตอนนี้เนี่ยก็คือ G828/60 นะคะไม่ใช่เลขอื่นแล้วนะคะเพราะว่าเลขอื่นก่อนหน้านี้ที่ครูผิงอัพคลิปไปเนี่ยมันเป็นเลขเดิมตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเลขทะเบียนยาตอนนี้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าเลขเดิมเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะคะถ้าใครยังได้เลขนั้นอยู่แปลว่าสินค้าที่คุณกินอยู่แหละมันน่าจะค้างมาไม่ต่ำกว่า3ปีแล้วมันเป็นของเก่าไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณซื้อที่จะต้องมีใบเสร็จสินค้าแบบนี้นะคะการันตีว่าทุกครั้งที่คุณซื้อเนี่ยของแท้ 100% คุณกินอย่างปลอดภัยแน่นอนและต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่ากินยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่เป็นของแท้ 100% เนี่ยไม่ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลงมีแต่ดีขึ้นเพราะว่าครูผิงเองก็กินต่อเนื่องตลอดนะคะกินตัวนี้บ้างแล้วก็กิน ตัวข้างหลังบ้างที่คุณเห็นเพราะว่ามันสรรพคุณเดียวกันมันชื่อหยงหมิงมันเป็นแบบเม็ดแต่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแบบน้ำนะคะมันแล้วแต่คนชอบทานไงแต่ผิงก็จะกินสลับกันกินติดต่อกันต่อเนื่องมา 3-4 ปีแล้วครูผิงก็ไปตรวจสุขภาพตลอดสุขภาพก็ดีไม่เสื่อมโทรมอะไรแข็งแรงด้วยนะคะอันนี้ก็เอามาฝากไว้อันนี้คือราคาขวดเล็กส่วนขวดใหญ่ก็ตามที่คุณเห็นเลยนะคะขวดใหญ่ก็ราคาสมาชิก 3,100 นะคะบอกเลยนะไม่มีต่ำกว่านี้นะคะมีราคานี้ราคาเดียวอันนี้ครูผิงซื้อจากโรงงานผลิตนะคะและเป็นตัวแทนขายได้เลทนี้เลทเดียวไม่มีต่ำกว่านี้และราคาขายทั่วไปก็ 3,500 นั่นเองและอันนี้คือเขาบรรจุมานะคะนี่เห็นไหมคุณจะเห็นข้างกล่องเนี่ยออกจากจอยแอนคอยเลยอันนี้กรณีที่เป็นตัวแทนแล้วก็สั่งตรงซื้อเยอะๆอะไรเงี้ยมาที่บ้านเนี้ยครูผิงก็จะได้การแพ็คจากบริษัทที่ผลิตมาอย่างดีแล้วคุณดูกล่องภายในนะคะนี่เขาก็จะแพ็คมาอย่างดีนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วใบเสร็จมันก็อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะคะ ที่หลักๆที่จะให้ดูเนี่ยคือตัวนี้ค่ะ นะ นี่คือขวดใหญ่2ขวดใช่ไหมเดี๋ยวครูผิงจะแกะให้คุณดูเลย เพราะว่าราคามันก็ติดอยู่ข้างขวดอะค่ะ แล้วก็ของแท้ 100% เราไม่ต้องกลัวถ้าเราซื้อกับตัวแทนหรือซื้อกับครูผิงเองก็ดีเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าครูผิงเอาหน้าตัวเองออกเลยแม่ค้า ถ้าพวกที่แบบ ขายของที่ไม่ใช่ของแท้ 100% อ่ะมันจะไม่ค่อยเอาหน้าตัวเองออกแล้วก็ใบเสร็จอะไรจะไม่มีมันจะอ้างโน่นอ้างนี่อ้างไปเรื่อยคุณมั่นใจได้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วนะคะของแท้ 100% นะคะนี่ ดูนะคะ แล้วใครที่ซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีใบเสร็จไม่ต้องมาถามนะเว้ยขวดมันเหมือนกันเป๊ะแล้วมันก็น่าจะของแท้คุณโอ้โหคุณเคยเห็นคนที่เขาปลอมไข่ไก่ไหมที่เป็นไข่ไก่ปลอมอ่ะคุณเคยเห็นไหมคือมันปลอมเนี่ยคนที่ลอกเลียนมันฉลาดในการปลอมมากมันปลอมเหมือนกันเป๊ะคุณดูไม่ออกหรอกมันแท้หรือไม่แท้แต่ถ้าคุณซื้อสินค้าเนี่ยนะคะแล้วมีใบเสร็จแบบเนี้ยที่ออกจากบริษัทผลิตโหย่งเหิงอ่ะคุณไม่ต้องไปเดาไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปวิเคราะห์ให้ปวดหัวเองมันคือของแท้ 100% เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยคุณควรจะมีใบเสร็จไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรืออาจจะเป็นแผ่นเล็กๆแต่ว่ามันมีเลขนะคะเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอะนะแล้วก็มีรหัสสมาชิกอย่างเงี้ยมั่นใจได้เลยว่าของแท้นะคะอย่ามาคิดไปเองนะคะว่ามันก็เหมือนเหมือนกันเปลือกมันอาจจะเหมือนบรรจุภัณฑ์ข้างในมันก็อาจจะเหมือนแต่น้ำยาข้างในคุณจะรู้ได้ไงว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือน จริงไหม ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงอันตรายจากการไปซื้อของปลอมนะคะของลอกเลียนแบบเจือปนสารเคมีเจือจางยาซื้อของแท้เถอะค่ะมั่นใจได้เลยว่ากินทุกครั้งปลอดภัยและสุขภาพดีแน่นอนก็ประมาณนี้นะคะที่จะเอาข้อมูลมาฝากกันนั่นเองถ้าหากว่าท่านใดดูแล้วนะคะสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคุณสามารถโทรมาได้ที่ 091-306-8569 ครูผิงสาลินีโชตินะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนหรือจะสั่งซื้อสินค้าจากครูผิงก็ได้ปัจจุบันครูผิงก็ขายตลอดนี่แหละค่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าและพบกับครูผิงสาลินีโชติค่ะ